Ladies and gentlemen, start your engines.
ก่อนความแค้น ก่อนความบ้าคลั่ง ยังมีตำนานของเธอ
Remember me.
Furiosa: A Mad Max Saga
Whatever you have to do, however long it takes, promise me you'll find your way home.
การกลับมาของสุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นที่เคยทำคุณตื่นตะลึง มหากาพย์ติดล้อ การไล่ล่าในโลกที่เต็มไปด้วยความโกลาหล จากจินตนาการของผู้กำกับยอดวิสัยทัศน์ George Miller พร้อมเหยียบคันเร่ง พาผู้ชมมุ่งหน้าสู่ตำนานการต่อสู้ของฟิริโอซานักรบหญิงผู้แกร่งกล้า ผู้อุทิศชีวิตที่เหลือ เพื่อหาหนทางกลับบ้าน
Furiosa, give me this promise.
They're looking for hope.
What about you?
Redemption.
ครั้งสุดท้ายที่เราได้พบกับฟิริโอซาคือ 10 ปีที่แล้ว ช่วงเวลาที่ George Miller หวนคืนสู่โลกเหนือจินตนาการที่เขาสร้างขึ้นในปี 1979 จากหนังบู๊นอกกระแสที่ปฏิวัติวงการด้วยฉากไล่ล่าเดือดดิบ สมจริงจนลืมหายใจ การออกแบบโลกแสนพิลั่นที่กลายเป็นภาพจำอันทรงอิทธิพลในสื่อแทบทุกแขนง ยกระดับสู่อภิมหาภาพยนตร์ Mad Max Fury Road
As the world fell, each of us in our own way was broken.
การผจญภัยในโลกอนาคตอันไกลที่สังคมมนุษย์ได้ล่มสลายโดยสมบูรณ์
So I exist in this wasteland.
ทุกชีวิตต่างแย่งชิงทรัพยากรเพื่อเป็นหนึ่งในแดนร้าง
Reduced to a single instinct. Survive.
ความหวังเหือดแห้ง เหลือเพียงแต่คนคลั่งที่ยังมีลมหายใจ
It was hard to know who was more crazy, me or everyone else.
นักซิ่งพเนจร แม็กซ์ ล็อกคาแทนสกี้หลงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการไล่ล่าบนถนนโลกัน ระหว่างขุนพลเรืองอำนาจ อิมมอร์ตันโจ
I am your Redeemer! You will rise from the ashes of this world!
และนักรบผู้แกร่งกล้า อิมพิเรเตอร์ฟิริโอซา
It hurts.
Out here, everything hurts. You want to get through this? Do as I say.
ผู้ก่อการกบฏจนนำไปสู่การปฏิวัติทางอำนาจของแดนกันดารเวสต์แลนด์ แทบทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนจอล้วนเกิดขึ้นจริง ไม่มากก็น้อย แต่ส่วนใหญ่จะมากเป็นพิเศษ Mad Max Fury Road เลื่องลือในฐานะกองถ่ายที่เต็มไปด้วยวิบากกรรมถ่ายทำจริงในพื้นที่รกร้างห่างไกลความเจริญ อุณหภูมิเดือดถึงขีดสุดจากทั้งสภาพอากาศและเปลวไฟที่ทีมงานสตันต้องเสี่ยงตาย เพื่อเนรมิตสุดยอดกายกรรมบนจอเงิน ผลงานที่ตอนนั้นใครต่อใครก็แทงไว้ว่าจะเป็นยักษ์ล้มแห่งปี แต่สุดท้ายกลับทำลายทุกคำสบประมาทว่ารายได้ทั่วโลกกว่า 380 ล้านเหรียญสูงสุดของแฟรนไชส์ อีกทั้งยังคว้า 6 รางวัลออสการ์สาขาเทคนิค ตอกย้ำว่าหนังแอคชั่นเป็นได้มากกว่าแค่ความบันเทิง หากอยู่ในมือของผู้กำกับที่ทำถึง
What a lovely day!
ย้อนกลับไปในช่วงพัฒนาโปรเจกต์ Fury Road ผู้กำกับ George Miller ได้ซุ่มพัฒนาเรื่องราวจุดกำเนิดของ Furiosa ไปพร้อมกับหนังภาคหลัก โดยในทีแรก พวกเขาต้องการจะสร้างเป็นอนิเมะ spin-off ผ่านฝีมือการกำกับของมาฮิโร่ มาเอดะผู้สร้างเอวาเกเลียน แต่เพราะความนิยมของหนังที่สูงเกินต้าน ทีมงานจึงเปลี่ยนแผนนำเรื่องราวนี้มาพัฒนาต่อเป็นภาพยนตร์คนแสดง ที่จะพาผู้ชมสำรวจแดนกันดารอันกว้างใหญ่ไพศาลของเวสต์แลนด์ หวนคืนสู่ซิทาเดล นครที่ซ่อนของแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ ปกครองโดยอิมมอร์ตันโจ Bullet Farm โรงงานผลิตกระสุนอันทรงคุณค่า หรือแม้แต่ The Green Place ดินแดนอันเขียวชอุ่มอันเป็นตำนาน บ้านเกิดของฟิริโอซาที่เหลือแต่เพียงเศษซากในหนังภาคก่อน
Home. The green place.
But if you came from the west, you passed it.
ในขณะที่ Fury Road คือหนังไล่ล่าความยาว 2 ชั่วโมง เรื่องราวเกิดขึ้นในเวลาเพียง 3 วัน 2 คืน แต่ Furiosa คือมหากาพย์ความยาว 2 ชั่วโมง 28 นาที บอกเล่าตำนานชีวิตแสนทรหดที่กินเวลากว่า 18 ปี ผู้ชมจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กสาวผู้ใส่ซื่อ ถูกลักพาตัวจากครอบครัวอันเป็นที่รัก และถูกบีบบังคับให้เติบโตท่ามกลางความขัดแย้ง เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นหญิงแกร่งผู้ไม่เกรงกลัวสิ่งใด โดยในทีแรก ทีมงานเคยมีไอเดียการใช้เทคโนโลยี de-age ลดอายุของชาริสเตอรอนให้กลับมาสาวอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้ในหนังอย่าง The Irishman และ Gemini Man ก็ทำให้ทีมงานฉุกคิดว่ามันอาจจะไม่ work อย่างที่คิด โจทย์ที่ตามมาจึงกลายเป็นการหานักแสดงสาวคนใหม่ที่ต้องมีฝีมือและบารมีเทียบเคียงกับชาริสเตอรอน
Do you have it in you to make it epic?
Anya Taylor-Joy สุดยอดนักแสดงสาวมาแรงแห่งยุค แจ้งเกิดและครองบัลลังก์ในฐานะเจ้าแม่หนังสยองขวัญแห่งยุค เธอคือแฟนตัวยงของหนัง Mad Max เคยนั่งฟังเพื่อนนักแสดงอย่างนิโคลัสโฮลเล่าเรื่องราวการผจญภัยในกองถ่ายที่ไม่เหมือนหนังเรื่องไหน ก่อนที่ฝีมือการแสดงของเธอใน Last Night in Soho จะเข้าตาผู้กำกับจอชที่สัมผัสได้ถึงพลังการแสดงอันเร่าร้อน แถมยังสามารถสวยสง่าแม้ตัวจะเปรอะไปด้วยคราบเลือดและฝุ่นควัน
I'm Furiosa!
แม้บทภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความยาวกว่า 250 หน้า แต่ Furiosa จะมีบทพูดในหนังเพียงแค่ 30 บรรทัด น้อยกว่าทอมฮาร์ดี้ใน Fury Road ที่มีบทพูดเพียง 63 บรรทัด
I suggest we go back the same way we came.
การแสดงส่วนใหญ่จะถูกถ่ายทอดผ่านแอคชั่นและสายตา ตอกย้ำถึงโลกที่การพูดคุยเจรจากลายเป็นสิ่งล้าสมัย ผู้คนสื่อสารกันด้วยความรุนแรง เป้าหมายของ Furiosa คือการปลิดชีพดิเมนทัสขุนพลวิปลาสผู้นำแก๊งซิ่งไบเกอร์ฮอร์ดที่หวังก่อสงครามชิงอำนาจจากมือของอิมมอร์ตันโจเพื่อเป็นใหญ่ในซิตาเดล
And I rule the wasteland like party!
โดยไม่รู้ว่าผลกรรมที่เขาเคยทำไว้ในอดีตจะกลับมาเล่นงานเขาในนามของ Furiosa
If you find him, he's mine.
Behold the might of Dementus! Chris Hemsworth สลัดคราบฮีโร่เทพเจ้าสายฟ้า รับบทวายร้ายสติหลุด ที่เขาใช้เวลานานกว่า 3 ปี ในการพัฒนาบทบาทร่วมกับ George Miller ตัวละครทรราชจอมกดขี่ ที่เป็นดังศูนย์รวมความบ้าคลั่ง แห่งโลกของ Mad Max มาพร้อมกับราชรถคู่ใจ ที่สะท้อนถึงความบ้าคลั่งเกินจะหวนกลับ
Who do we have here?
สิ่งที่ทำให้โลกของ Mad Max นั้นแตกต่าง คือดีไซน์ของยานยนต์ที่เป็นมากกว่าแค่พาหนะ แต่ยังช่วยขับเคลื่อนตัวตนของแต่ละตัวละครให้ออกมาบ้าคลั่ง คอลิน กิบสัน ผู้ออกแบบงานสร้างเจ้าของรางวัลออสการ์จาก Mad Max Fury Road ยังคงกลับมาสร้างสรรค์โลกแสนพิลั่นอีกครั้ง โดยโจทย์ของเขาในคราวนี้ คือความมันเงา สะท้อนถึงช่วงเวลาที่แตกต่าง โมงยามอันเฟื่องฟูของซิทาเดล ที่ใครต่อใครต่างก็แย่งชิงเพื่อเป็นหนึ่งเดียว Broken Hill ฉากหลังอันเป็นตำนานจาก The Road Warrior ถูกใช้เป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำอีกครั้ง ทีมงานมากกว่า 1,000 ชีวิต ตั้งรกรากบันทึกภาพความวินาศสันตโรกว่า 130 วัน อัดแน่นด้วยฉากแอคชั่นอันสลับซับซ้อน ที่ออกแบบโดยกายนอริส ผู้ออกแบบฉากแอคชั่นจาก Mad Max Fury Road ที่ยังคงเน้นงาน stunt ของจริง รถจริง คนจริง ระเบิดของจริง ก่อนที่งาน visual effect สุดตระการตา จะมีหน้าที่รวมทุกองค์ประกอบให้กลายเป็นหนึ่งเดียวบนจอ โจทย์ที่ท้าทายสุดในหนังภาคนี้ คือการถ่ายทำสุดยอดฉากแอคชั่น Stairway to Nowhere ฉากไล่ล่า non-stop ความยาว 15 นาที ที่ทีมงานต้องทุ่มเวลาถ่ายทำนานกว่า 78 วัน พร้อมสตันท์แมนมากกว่า 200 ชีวิต เนรมิตฉากแอคชั่นที่เต็มไปด้วยความโกลาหลแบบ 360 องศา ทุกเสียงที่ดูมาแล้ว ต่างบอกเหมือนกันว่าคลั่งเกินบรรยาย
It's time to take what's rightfully ours. Ready? Steady? Go!
Furiosa fought the world.
Furiosa: A Mad Max Saga พุธที่ 22 พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C2 เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า 64 ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema 4K ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C2 SF ให้คุณเลือกที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใคร กับ Furiosa: A Mad Max Saga ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤษภาคม ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา ห้ามพลาดกับที่นั่งที่ดีที่สุด ในโรงภาพยนตร์ Zigma CineStadium Presented by C2 และโรงภาพยนตร์ MX4D Presented by CP ก่อนจากกันไป บอกพวกเราในคำว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังภาคใหม่ ถ้าคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย